Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, Turn us to
ตลาดแตกอีกแล้ว อั้ม พัชราภา แฮปปี้มาก เปิดตลาด AumAum ครั้งที่ 4 ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต พร้อมเบิร์ดเดย์วันเกิดอั้มเพื่อนสนิทมายินดีคับคั่ง เปิดตลาด AumAum ครั้งที่ 4 ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 5-16 ธันวาคมที่ชั้น B ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปเรียบร้อยแล้วงานนี้เจ้าของตลาดอย่างอั้ม พัชราภาไชยเชื้อแฮปปี้มีความสุขมากเพราะนอกจากจะเป็นงานตลาดส่งท้ายปี 2025 แบบจัดเต็มไม่มีกักจัดร้านอาหารมามากกว่า 150 ร้านมีอาหารให้ชิมช็อปแซ่บทุกอย่างที่ต้องการจริงๆ อีกทั้งวันเปิดงานก็ยังตรงกับวันเกิดวันที่ 5 ธันวาคมครบรอบ 47 ปีของสาวอั้มพอดีก็เลยมีการร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์อวยพรวันเกิด และตัดเค้กวันเกิดกันงานนี้เพื่อนสนิทก็เลยมาร่วมยินดีกับคับคั่ง ทั้งผู้ร่วมจัดงานอย่างเอ ศุภชัย ศรีวิจิตร มะตูมเตชินท์พลอยเพชร หนิง ปณิตาพัฒนาหิรัญแล้วยังมีเมเฟื่องอารมณ์ ฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงษ์แหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติ มิกทองระยา ตองภัครมัยโปรตรนันท์ เคนภูภูมิ คุณหน่อยปอนันชิต้าอักซับธาดา และเจ้าของมาดามฟินคุณทรายนรีชีวสุทธิสินเป็นต้นทำให้เจ้าของตลาดมีความสุขแบบสุดๆ อั้ม พัชราภาเปิดใจว่า ดีใจที่ทุกคนมีความสุขในการมาเดินตลาด AumAum ได้มาจับจ่ายซื้อของกินอร่อยกัน ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 4 แล้วอั้มก็พยายามเลือกสรรร้านอร่อยมาให้ทุกคนได้ชิม ได้แซ่บกันก็อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนร้านค้าคุณภาพ ร้านค้าดีๆ เหล่านี้กันทุกครั้งนะคะ แล้วขอสปอยเลยว่าปีหน้า 2569 อั้มจะมีสิ่งใหม่ๆ ความน่าสนใจในตลาด AumAum อีกมากมายรอติดตามกันเลยค่ะ งานตลาด AumAum ครั้งนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกพร้อมจัดช่วง Happy Hour ลดราคากระหน่ำให้ซื้อให้ช็อปกันแบบมีความสุขความสบายใจ มีร้านค้าดารามากมายอาทิมอนสเตอร์บายเอาร้านครัวบ้านเอของพี่เอศุภชัย ตูมสนิทของมะตูมเตชิน ร้านนีน่าหมี่ไก่ฉีกของหนิงปานิตา ร้านนิวนภัสสรข้าวเกรียบอะไรส์ร้านบ้ายอของมิกทองระยะ เคนภูปังของเคนภูภูมิ น้ำพริกยายลี่ของลิลลี่พันธิลา ขนมจีนปักใต้ของตั๊กแตนชลดาและอีกมากมายสาธยายไม่หมด ที่สำคัญงานนี้ยังมีหนุ่มๆซีรีส์วายมาร่วมงานคับคั่งไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นอย่างโทมัสทีทัศน์จึงมณีรัตน์และก้องก้องภพจิโรจน์มนตรีรวมทั้งเชฟอูจิตติกรรุณทิวาเชฟทำอาหารคนเก่งรับรองว่ามีแขกรับเชิญดารานักแสดงนักร้องมาเยือนกันคับคั่งเพื่อให้ทุกคนได้มาอิ่มหนำสำราญ ได้มาเพลิดเพลินกับการจับจ่ายซื้อของกินอร่อย และร่วมกิจกรรมในทุกๆวัน พลาดไม่ได้งาน AumAum ครั้งที่ 4 ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 5-16 ธันวาคม 68 ที่ชั้น B ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
พูดในรายการว่าก่อนหน้าที่จะมาเกิดเรื่องขึ้นทั้งเจนนี่ทั้งนานาแล้วดาด้าไปบ้านเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆก็เป็นไปตามนั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงก่อนที่จะรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างก่อนวันที่เป็นข่าว
อืมถามพี่หนิงพี่หนิงตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมครับผม
ก็รู้สึกตกใจ
อืมอืมอืมในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเขาอยู่กลุ่มหนึ่งมาเราได้รับทราบว่ามีอะไรอย่างนี้ไหมครับผม
จริงๆถ้าทางฝั่งบ้านของทางฝั่งหนิงอะไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องพวกนี้เพราะว่า เวลาเราเจอกันเราก็จะเจอกัน เราจะนัดกันทุกวันเกิด
อืม
ของคนใดคนหนึ่ง
อืม
แล้วเวลาเจอก็คือเจอรวมๆกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะมันก็เป็นการเฮฮากันกลุ่มใหญ่ๆไม่ได้แบบมานั่งคุยเจาะลึกแบบว่า
อืม
เรื่องส่วนตัวของใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนพี่หนิงบอกว่าเรื่องราวแบบนี้มันมาเคยมีแบบรู้เรื่องราวมา2 ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงยังไงนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนรู้เรื่องราวมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพิ่งมาแบบเป็นข่าวตอนช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้พี่หนิงพอทราบไหม
คือถ้าจะปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องราวอะไรของเพื่อนเลยคือก็มีรู้แต่มันเหมือนมันเป็นรู้แบบรู้ผิวๆอะค่ะหนิงไม่ได้รู้ลงไปแบบใน detail คือแล้วเป็นคนหนึ่งที่เวลาถ้าสมมติว่าเพื่อนทุกคนอะเวลามาเล่าหรือมาพูดอะไรให้ฟังถ้าเขาไม่ได้เจาะ detail อะค่ะหนิงก็จะไม่ถามต่อเพราะหนิงเชื่อว่าถ้าใครอยากจะเล่าเขาก็จะเล่าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้บางเรื่องแค่ผิวๆแต่ก็ไม่ได้แบบและยิ่งถ้าแบบใช้ว่า2 ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ทุกคนก็รู้ดีหนิงเคยให้สัมภาษณ์ไปทีแล้วว่าตัวหนิงเองหนิงก็ หนักหน่วงกับชีวิตหนิงเอาตัวเองแทบจะไม่รอดเหมือนกันนะหนิงก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องว่าใครแบบเพื่อนจะมีเรื่องอะไรยังไงเพราะตัวเองก็ หนักพอสมควรเหมือนกัน
สำหรับตัวเราเราช็อกไหมครับแบบว่าพอทราบข่าวที่แบบเป็น detail ขนาดนี้
หนิงว่าก็คงเป็นอาการเหมือนเพื่อนๆทุกคนละค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากนี้มันเป็นรู้สึกไงได้คุยไหมล่าสุดหรือว่าอะไรยังไงได้คุยล่าสุด
ก็ได้คุยกันครั้งสุดท้ายก็วันที่อยู่ที่บ้านหนิงอะค่ะ
อืม
ก็ได้คุยกันวันนั้น
อืม
ที่บ้านซึ่ง พอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ก็ทุกอย่างก็จะรู้ตามที่สื่อลงที่ก็ตามสื่อทุกเพจที่ลงเราก็นั่งดูตามทุกเพจที่ลงก็รู้พร้อมๆกันนะคะ
อืม อืม
อย่างตัวพี่หนิงเองอย่าง ผู้เสียหายท่านอื่นๆที่แบบเหมือนมีกระแสว่าเป็นผู้ปกครองโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะเราได้มีแบบ รู้จักหรือพูดคุยในเรื่องนี้เลยไหมคะ
คืออย่างนี้ได้ปะคะหนิงขออนุญาตว่าถ้าสมมติว่า
เออ
เป็นเรื่องของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหนิงขออนุญาตว่าหนิงขอไม่พูดถึงดีกว่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าหนิงจะปกป้องใครหรือไม่ปกป้องใครหนิงเข้าใจว่าเขาโดยเฉพาะผู้เสียหายอะเข้าใจมากๆว่าเขารู้สึกยังไงก็ยอมรับว่ามีโอกาสได้คุยแต่มันเป็นเรื่องของเขาเองแล้วซึ่งถ้าตัวผู้เสียหายเองไม่ได้สะดวกที่จะพูดแล้วให้หนิงออกมาพูดแทนมันไม่ใช่เรื่องของหนิงอะค่ะ
อืมแต่เห็นเราก็กังวลเรื่องหลาน
คือถ้าในส่วนของหนิงเองเนี่ยถ้าจะรู้สึกว่าเป็นห่วงในเรื่องอะไรเราก็แยกเรื่องเป็นเรื่องๆนะคะหนิงก็ห่วงในเรื่องของหลานมากกว่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เล่นกับลูกเรา มาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยไปเต้นไปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยหนิงกังวลในเรื่องของหลานมากกว่าก็ขอให้แบบ เอาว่าขอให้หนิงเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้หลานแล้วกันในส่วนเรื่องของนานาเองเนี่ยเขาจะยังไงก็
ปล่อยให้เป็น
ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของนานาค่ะ
เขาเคยยืมเงินเราไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาเคยยืมเงินเราไหมครับ
สำหรับตัวหนิงเองก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนั้นค่ะ
อืม
ไม่เคยแล้วอย่างเมื่อวานที่เขาแบบพอประกันตัวออกมาได้พี่หนิงได้มีการ
หรือพี่หนิงเห็นภาพวันนั้นยังไงเพราะหลายคนก็รู้สึกว่ากับภาพที่เขาโดน ตำรวจ เราเป็นเพื่อนทุกคนก็รู้สึกว่าภาพนี้มันดูแบบ
คือ มันก็รู้สึกแบบใจหายไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยคนรู้จักกันมาแบบ จะ20 ปีอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่พอเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะพยายามกลับมามองในหลายๆมุมว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ มันเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เราดูชีวิตคนอื่นแล้วก็ เอาไว้เป็นบทเรียนว่าสอนลูกสอนหลานว่าโอเคเราต้องใช้ชีวิตยังไงไม่ให้ชีวิตมันแบบเกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถามว่าก็ขอให้เรื่องมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทั้งตัวผู้เสียหายเองแล้วก็ขอให้มันมีทางออกที่ดีอะค่ะทั้งสองทาง
อืมโอเคนะโอเคขอบคุณพี่หนิงครับพี่หนิง
โอเค
insert ครับผม